ขอมีเดียมแร
เฮ้ยเราอยู่นิ่งอยู่นิ่ง เหมือนมดกัดอ่ะ เขาก๊อปปี้ผมเลือกก่อนแห้งยังครับ
ใช่ครับใช่ ก๊อปเขาต้องมาจากโหวตเดี๋ยวผมยัดใต้โต๊ะให้เขา ไปไปไป
ปึ๊บหล่น
ไปไป
มาวัดกันที่คุณภาพ
วัดก่อนที่คุณภาพ
ปกติแล้วสองคนนี้ใครถ่ายรูปเก่งกว่า
ผมครับ
ผมเน้นจำนวนครับ
มันสามารถจับงูได้ด้วยนะเอาปะ
ไปจับเขาทำไมล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการ
เราอยู่กับรายการ
W
X
กูว่าไม่รอดไม่ต้องถ่ายแล้ว
X นี้ 3 4สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการ W X
X Y ครับผมไม่ว่าด้วยเรื่องความรักผมไม่เคยแพ้ใครนะ
ผมแพ้คุณครับ ผมแพ้คุณครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมต้องชนะอยู่แล้วปะ
ได้ผมแพ้คุณก็ได้
บอกไงว่าผมรักใคร